ไปกันที่ปัญหาเรื่องของการปรับขยายเพดานหนี้ให้ทันกำหนดเส้นตายของทางสหรัฐแม้ว่าจะสามารถตกลงกันได้แล้ว แต่ว่าตอนนี้ที่หลายฝ่ายยังคงกังวลก็คือเรื่องของกรณีองค์กรจัดอันดับความเชื่อมั่น หลายองค์กรอาจจะปรับลดความน่าเชื่อถือด้านการเงินของสหรัฐลงค่ะ บารักโอบามาประธานาธิบดีสหรัฐได้ออกแถลงการยืนยันกรณีข้อตกลงเพิ่มเพดานหนี้ที่จัดขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าได้รับการสนับสนุนจากนักการเมืองทั้งฝั่งเดโมแครตและริพับลิกันให้มีการตัดลดการขาดงบดุลขออภัยขาดดุลงบประมาณของรัฐบาลกลางสหรัฐให้ได้ สองจุดห้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ เจ็ดสิบสี่จุดสาม ล้านล้านบาท ภายใน สิบ ปีรวมทั้งกำลังรอมติรับรองอย่างเป็นทางการจากสภาคองเกรสซึ่งคาดว่าการขยายเพดานหนี้ครั้งนี้เพียงพอที่จะรองรับหนี้สินของสหรัฐได้จนถึงปี สองพันสิบสาม แต่ยังคงมีข้อสงสัยจากนักวิเคราะห์การเงินทั่วโลกอยู่ว่าการเพิ่มเพดานหนี้ในภาวะความเสี่ยงเช่นนี้จะอยู่ได้นานขนาดนั้นหรือไม่หากสหรัฐถูกปรับลดความน่าเชื่อถือลงซึ่งเชื่อกันว่าจะมีการประกาศในช่วงสัปดาห์นี้
ด้านนายมานอส ลัตวานะคะนักธุรกิจระดับสูงของ T อี ที เอ็กซ์ Capital บริษัทการเงินของอังกฤษกล่าวว่าการขยายเพดานหนี้เป็นการบรรเทาปัญหาที่เกิดจากการร่วมมือของสองพรรคแต่คงอยู่เพียงแค่ไม่กี่วัน เนื่องจากตอนนี้สหรัฐอาจจะถูกลดระดับความน่าเชื่อถือ ซึ่งจะมีผลกระทบต่อการประเมินมูลค่าของสินทรัพย์และอื่นๆอีกมากสำหรับผลการสำรวจความพึงพอใจในการปฏิบัติหน้าที่ของนายโอบามาลดลงถึงร้อยละสี่สิบ ซึ่งถือว่าต่ำที่สุดตลอดการดำรงตำแหน่งประธานาธิบดี และยังมีรายงานผลสำรวจประจำชาติรัฐมุสเซนว่าด้วยเรื่องของความนิยมระบุว่ามีชาวอเมริกันจำนวนมากที่คิดว่าการบริหารประเทศของนายโอบามานั้นมีปัญหามากเกินไป
ขณะที่บทวิจารณ์ในหนังสือพิมพ์ People Daily สื่อสำคัญของพรรคคอมมิวนิสต์จีนระบุว่าแม้ว่าสหรัฐจะสามารถหลีกเลี่ยงการผิดนัดชำระหนี้แต่ปัญหาหนี้สินของสหรัฐยังคงไม่ได้รับการแก้ไขเพียงแต่ผลักให้พ้นตัวไปเท่านั้นและมีแนวโน้มที่ปัญหาจะเพิ่มขึ้นซึ่งมีผลต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจสหรัฐและเศรษฐกิจโลกตกอยู่ในภาวะเสี่ยงอันตราย จีนเป็นประเทศเจ้าหนี้รายใหญ่ที่สุดของสหรัฐและบ่อยครั้งที่ย้ำให้สหรัฐปกป้องการลงทุนของจีนที่ใช้เงินดอลลาร์ โดยคาดว่าในปัจจุบันจีนมีทุนสำรองเงินตราต่างประเทศในรูปของเงินดอลลาร์ถึงร้อยละเจ็ดสิบจากทุนสำรองทั้งหมดที่มีอยู่ประมาณ สามจุดสอง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ